สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ มาในเสื้อผ้า นะพี่น้องไทยใหญ่ นะเมื่อกี้ก็เพลินนะครับลากยาวนะไลฟ์อยู่ช่องภาษาไทยใหญ่ เป็นการได้เล่าแล้วของมันเข้าก็เลยเพลินนะครับนะทุกท่านครับวันนี้ ผมก็จะนำความรู้นะครับวิธีการ นะ เอามาเป็นสติ ข้อคิดสะกิดใจสำหรับนะผู้ที่กระหายความสำเร็จผู้ที่กระหายความเจริญก้าวหน้าผู้ที่กระหาย ให้เกิดองค์กรให้เกิดเนื้องานจะทำอย่างไร อะไรก็แล้วแต่ครับถ้าวันนี้เราได้แต่นั่งคิดนอนคิด มันก็จะส่งผลไปถึงผลลัพธ์เนี่ยอาจจะไม่ตรงตามที่เราปรารถนา แม้เราจะรอคอยแม้เราจะอดทน แม้เราเนี่ยครับอยากจะไขว่คว้าอยากจะให้ไปถึงเป้าหมายจุดนั้นให้เร็วให้ด่วน นะการรอคอยก็อาจจะไม่เป็นจริงอย่างที่เราคิดอย่างที่เราปรารถนาอย่างที่เราต้องการก็ได้นะครับนะเข้ามาแล้วทักทายแล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับนะขอเวลาทุกท่านเนี่ยสัก10นาทีนะใน10นาทีก็จะนำในเรื่องคำว่าการรอคอยความสำเร็จเช่นกันนะวันนี้ถ้าเราเองเนี่ยนะอยากจะประสบความสำเร็จนะผมจะเปรียบเทียบเรื่องเวลานะเวลาเขาบอกว่านาฬิกาไม่อาจเดินเร็วหรือเดินช้า นะกว่าที่เป็น นะ ถึงมันจะเดินเร็วเดินช้ายังไงเนี่ยเพราะว่าธรรมชาติของนาฬิกามันก็ต้องเดินไปตามปกตินะน้องหญิงเข้ามาอีกแล้วเนาะโอ้ยสวัสดีครับนะเมื่อกี้เราก็ไปชมทางช่องนั้นแล้วนะฉะนั้นวันนี้นะครับ นาฬิกาเนี่ยก็คือเดินตามหน้าที่เป็นธรรมชาติของเวลา กับนาฬิกา นะคือวันนี้อยากจะบอกทุกท่านว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เรานะครับนะ จะให้มันเป็นไปตามที่เราปรารถนาจะให้มันช้าจะให้มันหยุดเดินก็ไม่ได้เพราะนาฬิกามันก็คือมีเข็ม วินาทีมีเข็มนาทีมีเข็มนะครับ1ชั่วโมงนะมีเข็ม ที่มันหมุนไปเรื่อยๆนะมันอาจจะหยุดหรือไม่หยุดนะเพราะมันเป็นไปตามชั่วโมงยามของมันนั่นเองนะครับทุกท่านครับวันนี้นะครับถ้าเราเองเนี่ยนะครับต้องการความสำเร็จแล้วเราไปรอมันนานแสนนาน นะจนเกิดความฟุ้งซ่าน จนเกิดความคิดนะเกิดความนะครับว้าวุ่นใจไปหมดเลยเนี่ยนะฉะนั้นวันนี้รอคอยความสำเร็จนะมันคงเกิดขึ้นไม่ได้นะมันคงเกิดขึ้นเองไม่ได้จริงไหมฮะฉะนั้นเราเองก็ต้องนะครับมาดูก่อนว่าก่อนที่เราจะรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งนะเราอยากจะไปถึงบ้านเราอยากจะพบเจอใครสักคนหนึ่งนะเราอยากจะให้หมดเวลาเร็วๆจะได้ออกไปตรงโน้นไปเที่ยวตรงนี้อยากให้ถึงวันนั้นวันนี้จะได้หยุดงานนานๆ ท่านครับ ทุกอย่างมันล้วนแล้วต้องนะคุณจะรออะไรก็แล้วแต่ต้องรอเหตุนะเหตุที่คุณทำก่อน วันนี้นะคุณอยากจะได้เงินเยอะนะเดือนหนึ่งเป็นหลายหมื่นเดือนหนึ่งเป็นหลายแสนเดือนหนึ่งเป็นล้าน นะปีหนึ่งเนี่ยมีรายได้เป็นหลักร้อยล้านอย่างเงี้ย นะเราก็ต้องมาดูที่เหตุหรือการกระทำของเรานะหรือเราทำงานนั้นๆเราอยากมีตำแหน่งอยากอัพตำแหน่งอยู่ในธุรกิจzhulianเราอยากจะปรับตำแหน่งเป็นเพชรเป็น CDM เป็น RCM เป็น DSM นะหรือเป็นคนที่อยู่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนั้นนะแต่อยากได้เงินอยากได้โบนัส จริงไหมฮะคุณมอนถ้าเรานะไม่ทำเหตุมันไว้เราไม่ทำนะเขาเรียกว่าเราไม่ลงมือทำไว้ก่อนเนี่ยมันก็ยากที่จะเป็นจริงถึงแม้คุณจะไปนั่งรอจะไปเฝ้าจะไปนั่งคิดจะไปคุ้นคิดนะจะไปทำอะไรก็แล้วแต่นะจนรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะถึงเวลาแห่งความสำเร็จเรานะถ้าเราคิดแบบนี้ถ้าเราปรารถนาแบบนี้ทุกท่านครับมันตรงกันข้ามนั่นเองนะมันก็ยากที่จะเป็นไปได้มันก็ยากที่จะนะไม่ประสบความสำเร็จตามที่เราปรารถนาและสุดท้ายถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราอยากมีทีมงานเยอะๆจังเลยอ่ะท่านอินทร์สอนหน่อยสิโค้ชอินทร์บอกเคล็ดลับหน่อยสิวันนี้โทษนะผมบอกไปถึงนี้ปากจนกว้างถึงหูถ้าหากเราไม่ทำเหตุถ้าหากเราไม่นะลงมือทำถ้าทำเหตุเดี๋ยวไม่เข้าใจเนาะถ้าไม่ลงมือทำเนี่ยก็รอคอยไปเถอะนะนาฬิกาก็หมุนไปวันเวลาก็หมดไปฉะนั้นทุกท่านครับจงมาฝึกทำเหตุมันนะไว้เยอะๆนะถ้าเราไปนั่งรอโดยไม่ทำเหตุโดยไม่ลงมือทำไว้ก่อนเนี่ยนะมันจะทำให้เราสิ่งที่ได้ก็คือ1เสียเวลานะ2เสียความรู้สึกนะแล้วก็ไปนั่งรอคอยโดยเปล่าประโยชน์ถ้าวันนี้เราทำเหตุไว้ดีนะครับเราไม่ต้องรีบร้อน นะเราไม่ต้องไปวิ่งไล่ตามมันนะทั้งหมดนั้นมันจะรอเราอยู่ก็คือความสำเร็จแต่ถ้าวันนี้นะเราวิ่งตามมันไล่ตามมันแต่ไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย สวัสดีครับคุณเฮียศิลพงษ์นะยังเข้ามาชมเนาะวันนี้เหตุทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะเกิดขึ้น นะมันจะเกิดขึ้นรอเราแต่ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรไว้เลยแต่เราไปนั่งรอเนี่ยนะเขาเรียกทำตรงข้าม ก็คือง่ายๆว่าหลอกตัวเองนะหลอกตัวเองยังไม่พอยังไปฝันกลางวันอีกอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ถูกไม่ควรนะครับฉะนั้นจงทำเหตุนะให้ถูก แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ จะเป็นไปตามที่เหตุมันเริ่มต้น นะวันนี้เราจะเดินทางไปใต้นะถ้าเราหันหัวรถให้ถูกก็คือไปถึงแน่นอน นะไม่ใช่หันหัวรถไปเชียงใหม่แต่จะไปใต้อย่างเงี้ยยังไงมันก็ไปไม่ถึงเหมือนเราอ่ะวันนี้เราอยากจะถูกหวย เราอยากจะโรยเบอร์เราอยากจะนะโชคดีแต่วันนี้คุณไม่เคยซื้อหวยเลยคุณไม่เคยซื้อลอตเตอรี่เลยแล้วจะเอาอะไรมาถูกล่ะครับเพราะเราไม่ได้สร้างมันไว้เราไม่ได้ทำมันไว้ผลมันก็จะไม่เกิดนั่นเองนะครับนะถ้าเราไม่ทำเนี่ยอย่าไปรอเลยนะครับหากเราไม่ทำแล้วไปรอจะยิ่งทำให้เราเสียเวลาไร้ค่าเปล่าประโยชน์นะเพราะเวลามีชั่วโมงมียามมีชั่วโมงยามนะเวลาเขียนวินาที นะการที่เรารอคอยนะลมๆแล้งๆเนี่ยนะมันอาจจะนะทำให้เราเสียเวลาจริงๆนะฉะนั้นวันนี้ทุกอย่างมีธรรมชาตินะนาฬิกาก็มีธรรมชาติวันก็มีธรรมชาติความสำเร็จก็มีธรรมชาตินะฉะนั้นเวลากับการรอคอยเนี่ยนะต่อให้เราเนี่ยนะครับ นะจะมีความสุขจะกระวนกระวานใจจะร้อนใจจะทุกข์ใจแค่ไหนก็เปล่าประโยชน์หากเราเองเนี่ยนะครับเป็นคนที่อาจจะวิ่งเร็ววิ่งเก่งนะไล่ล่าความสำเร็จแต่ไม่เคยทำอะไรเลยนะสมมติพูดก็ไม่เป็นขายก็ไม่เป็นติดตามก็ไม่เป็นพูดสินค้าก็ไม่ได้นะแก้ปัญหาก็ไม่ได้นัดทีมก็ไม่ได้อะไรก็ไม่เคยฝึกอย่างเงี้ย นะมันก็เหมือนเราไปไล่อะไรก็ไม่รู้อะไม่มีรูปธรรมที่จับต้องได้อย่างซื้อหวยนี่ยังมีรูปธรรมถ้าถูกก็ได้ถ้าไม่ถูกก็ทิ้ง เราทำธุรกิจเหมือนกันครับถ้าเรานะวิ่งตามมันด้วยหลักเหตุและผลเนี่ย สุดท้ายเราวิ่งไปถึงนะความสำเร็จก็จะรอเราอยู่แต่เราต้องลงมือทำนั่นเองนะครับนะทุกอย่างไม่อาจจะหยุดหรือ ให้นะความสำเร็จรอเราหรือให้ความสำเร็จเกิดขึ้นตรงหน้าเรานะครับฉะนั้นวันนี้นะครับอย่าไปคิดอย่าไปฝันอะไรที่มันไม่ได้ลงมือทำแล้วไปหวังไปรอ เพราะว่านาฬิกาเนี่ยเขามีไว้ให้เราเนี่ยนะได้รู้วันเวลายามวินาทีชั่วโมงนะแต่ถ้าเรานะไม่ทำแต่เป็นนั่งรอเป็นวันเป็นเดือนเป็นปี นาฬิกานะมันเดินไปแต่ความสำเร็จมันไม่เดินตามเรานะวันนี้เอาหัวข้อนะครับการรอคอยความสำเร็จ นะการรอคอยแล้วไม่ลงมือทำการรอคอยแล้วไม่นะครับเป็นเลยไม่พยายามเลยนะแล้วไปรอรับผลรอรับเหตุรอรับความสำเร็จมันเลยเกิดความไม่ยุติธรรมสรุปก็คือเหมือนเราหลอกตัวเองนะแท้ที่จริงแล้วเราไม่เคยทำมันเราทำไม่เป็นนะเราอยากได้เงินเยอะๆเราอยากขึ้นตำแหน่งเราอยากสำเร็จเราอยากจะผ่านคิว นะเมื่อรู้แล้วก็ดียังไม่รู้ก็ดีให้รู้แล้วก็ทำมันนะสักวันหนึ่งวันเวลาที่เราเดินไปเนี่ยมันก็จะเกิดความสำเร็จรอคอยเราอยู่และการรอคอยของเราก็จะไม่เสียเวลาก็จะไม่เปล่าประโยชน์นั่นเองนะครับนะวันนี้ฝากทุกท่านนะหัวข้อกระชับเน้นตรงๆเข้าใจ นะเอาให้ตรงประเด็นเลยนะครับวันนี้ฝากทุกท่านนะครับนะพี่น้องเขาคะการเฮาเตไปมุงมองตั้งคืนใหญ่ก็ลีว่ะนะก็ว่านาลีเฮาใส่นั่นนะคะนะมันเตไปไว้ไปถึงเนี่ยมันเป็นจอมสภาวะมันเฮาเตแหลกลายมันเป็นไรนะครับว่า นะเฮาเตกันนั่งไปมันเป็นข้าวยามมือหึงตันยามกันนั่งเอวนกันนั่งเอ คิดมาหัวใจบ่สุกซักตั้งเซ็งเนี่ยก็นะเฮ็ดให้ใจเฮาบ่ตุกข้าอย่าผืนนั่งไปหึงมาหึง3ปี2ชั่วโมง5ชั่วโมง10ชั่วโมง မၼ်းဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈ ၵွပ်ႈသင်ၼႆ ၵွပ်ႈဝႃႈႁဝ်းဢမ်ႇလႆႈႁဵတ်းဝႆႉဝႃႈ ၵွပ်ႈဝႃႈႁဝ်းဢမ်ႇလႆႈတႄႇႁူဝ်မၼ်းဝႆႉၼႆၶႃႈဝႃႈၼႃႇ။ ႁဝ်းၶႂ်ႈလႆႈငိုၼ်းလိူၼ်ၼမ်ၼမ် ႁဝ်းၶႂ်ႈလႆႈ ၵၢၼ်ၶိုၼ်ႈငိုၼ်းၵေႃႈလီ ၵၢၼ်လႆႈမီးပူဝ်ႇၼတ်ႉသေၵေႃႈလီၼႃႇ ၵၢၼ်လႆႈမီးၸၼ်ႉၼႂ်းတမ်ႇၼႅင်ႇ ၼႂ်းၽၢၼ်ႇၶုၼ်သူမ်ပတ်ႉသေၵေႃႈလီ ၶႂ်ႈမီးဢူင်းၵွၼ်း ၶႂ်ႈမီးသၢႆငၢၼ်း ၵေႃႈတေလႆႈႁိုဝ်ၶႃႈ တေလႆႈႁႃႁႂ်ႈမေႃ တေလႆႈဢုပ်ႇႁႂ်ႈမေႃ သႃထိတ်ႉဢမ်ႇမေႃၵေႃႈ တေလႆႈႁဵတ်းႁႂ်ႈမေႃၼႃႇ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ယဝ်ႉၼႆ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈႁဝ်းၼင်ႈပႂ်ႉသေၵေႃႈလီၼႃႇ ဝၼ်းၼိုင်ႈမႃးၼႆၵေႃႈ တၢင်းၶိုၼ်ႈယႂ်ႇၼၼ်ႉ မၼ်းတေပႂ်ႉထႃႈႁဝ်းယူႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈႁဝ်းပႂ်ႉယူႇ သမ်ႉဢမ်ႇႁဵတ်းၸွမ်းၼႆၵေႃႈ တႃႇတေလႆႈမႃးၼႆႉ မၼ်းတေယၢပ်ႇၼႆၶႃႈဝႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ယွၼ်းမွၵ်ႇလၢတ်ႈၼႃႇ ၶႂ်ႈလႆႈၸၼ်ႉ ၶႂ်ႈလႆႈငိုၼ်းလိူၼ် ၶႂ်ႈမီးသၢႆငၢၼ်းၼမ်ၼမ်ၼႃႇ သမ်ႉဢမ်ႇမေႃဢုပ်ႇ ဢမ်ႇမေႃႁႃ ဢမ်ႇမေႃၶႆႈ ဢမ်ႇမေႃတိတ်းတၢမ်းၼႃႇ ႁဵတ်ႇမၼ်းဢမ်ႇႁဵတ်းဝႆႉဝႃႈ တႄႇႁူဝ်မၼ်းဢမ်ႇမီးဝႆႉ သမ်ႉဝႃႈၵႂႃႇၼင်ႈပႂ်ႉၼႆၵေႃႈ ၼိုင်ႈတေလူႉၶၢဝ်းယၢမ်းဢႃႈၼႃႇ။ ပေႃးႁဝ်းႁဵတ်းဝႆႉၼႆ ႁဝ်းၵႂႃႇၼင်ႈပႂ်ႉသေၵေႃႈလီၼႆ ဝၼ်းၼိုင်ႈမႃး တၢင်းၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ တၢင်းဢၼ်ႁဝ်းၶႂ်ႈလႆႈၶႂ်ႈပဵၼ်ၼၼ်ႉ မၼ်းတေပဵၼ်ၶွင်ႁဝ်းယူႇတႄႉတႄႉ ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႃႇ ပိူၼ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းၶႂ်ႈလႆႈလုၵ်ႈၵေႃႈ လူဝ်ႇႁႃမႄႈမၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးၶႂ်ႈမီးလုၵ်ႈၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁႃမႄႈၼႃႇၼေႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်ၽူႈယိင်း ႁဝ်းၶႂ်ႈမီးလုၵ်ႈ ႁဝ်းၵေႃႈလူဝ်ႇႁႃၽူဝ်ၼႃႇ။ ပေႃးၶႂ်ႈလႆႈၽူဝ်ၵေႃႈ လူဝ်ႇႁႃယဝ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၽူႈယိင်းၵေႃႈ လူဝ်ႇႁႃၽူဝ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ မိူၼ်ႁဝ်းၶႂ်ႈတိူဝ်ႉထီႇ ႁဝ်းၵေႃႈလူဝ်ႇသိုဝ်ႉထီႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးသမ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းၶႂ်ႈလႆႈ ႁဝ်းၶႂ်ႈမီးၸၼ်ႉ ႁဝ်းၶႂ်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ ႁဝ်းၶႂ်ႈဢွင်ႇ ႁဝ်းၶႂ်ႈပဵၼ် RCD ႁဝ်းၶႂ်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ ၸိူင်ႉၼၼ်ၸိူင်ႉၼၼ် သမ်ႉဢမ်ႇႁႃၵူၼ်း ၵူၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇႁႃ ပၸုမ်းၵေႃႈဢမ်ႇၶဝ်ႈ တၢင်းႁူႉၵေႃႈဢမ်ႇမီး ႁူႉယဝ်ႉၵေႃႈဢမ်ႇၽိုၵ်းဢမ်ႇႁတ်း။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈဝႃႈႁိုဝ်ၶႃႈၼႃႇ မၼ်းပႅတ်ႉလႅၼ်ၼိူဝ်တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၵူၺ်းၼႆၶႃႈဝႃႈၼႃႇ။ ယႃႇပေၵႂႃႇပႂ်ႉမၼ်းၼႃႇ ၼိုင်ႈ ယႃႇပေၵႂႃႇပႂ်ႉမၼ်း ၵွပ်ႈဝႃႈၵၢၼ်ၵႂႃႇၼင်ႈပႂ်ႉ ပေႃးပဵၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇႁဝ်းၶႃႈဝႃႈမႃး ဢမ်ႇႁဵတ်း ဢမ်ႇၵႂႃႇ ဢမ်ႇပႆ သမ်ႉၶႂ်ႈလႆႈၶႂ်ႈပဵၼ် ႁဵတ်းၵေႃႈဢမ်ႇမေႃတႄႉမေႃဝႃႈၼႆ ၵႂႃႇၼင်ႈပႂ်ႉၼႆၵေႃႈ ၼိုင်ႈ မၼ်းတေလူႉၶၢဝ်းယၢမ်း၊ သွင် မၼ်းတေဢမ်ႇမီးလွင်ႈၽွၼ်းလီ တူဝ်တွၼ်းသင်ပၼ် ပုၼ်ႈတႃႇတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ။ ၵွပ်ႈဝႃႈၶၢဝ်းယၢမ်းၼႆႉ မၼ်းတေမီးၸူဝ်ႈမူင်း မၼ်းတေမီးယၢမ်း မၼ်းတေမီးၶဵမ်ဢၼ်ပၼ်ႇၵၼ်တိၵ်းတိၵ်းၶႃႈၼႃႇ မၼ်းဢမ်ႇပႂ်ႉႁဝ်းၶႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈႁဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်းၼႃႇ ပႆဝႆး ဢႅၼ်ႇဝႆးၼႃႇ ႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်သေယဝ်ႉၵေႃႈလီ ပေႃးဢမ်ႇႁဵတ်းဝႆႉ ၵႂႃႇလႅၼ်ႈၼႆႉ ဢႅၼ်ႇပႆၸွမ်းၼႃႇ ၶၢဝ်းယၢမ်းၸူဝ်ႈမူင်းၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းတေဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈၼႃႇ မၼ်းတေဢမ်ႇဢွင်ႇလႆႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်လႆႈထွမ်ႇမႃးႁွတ်ႈၵၼ်ၼႆၼႃႇ ၵူႈသမ်ႇ ၵူႈပိူင် ၵူႈလွင်ႈ ၵူႈမဵဝ်း မၼ်းမီးသၽႃႇဝ မၼ်းမီးၼႃႇ ၶၢဝ်းယၢမ်း မၼ်းမီးၵၢၼ်ပႂ်ႉထႃႈ ၵၢၼ်လေႃး ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ လေႃးလႄႈပႂ်ႉထႃႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်ယူႇၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ တေႃႇႁႂ်ႈၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼႃႇ ပဵၼ်ၵူၼ်းမီးၸႂ်ၼိမ် ပဵၼ်ၵူၼ်းမီးတၢင်းဢူတ်းတၢင်းၵၼ်ႈ တေႃႇႁႂ်ႈၸဝ်ႈၵဝ်ႇပဵၼ်ၵူၼ်းမီးတြႃး သီႇလ သိၼ် သီႇလ ၽႃႇဝၼႃႇ ၸိူင်ႉႁိုဝ် ၸႂ်ၼိမ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ ၼိုင်ႈ ယႃႇပေၵႂႃႇၼင်ႈပႂ်ႉဝႃႈ၊ သွင် ယႃႇပေၵႂႃႇပႂ်ႉထႃႈ ၵွပ်ႈဝႃႈမၼ်းတေႁဵတ်းႁႂ်ႈၼႃႇ ဢမ်ႇလႆႈသင် ဢမ်ႇမီးၼမ်ႉမႅၼ်ႈၼမ်ႉတွၼ်းၼႃႇ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ႁဝ်းၶႃႈၼႃႇ ၸင်ႇဢဝ်တၢင်းႁူႉၼႃႇ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႂ်ႈလႆႈၶႂ်ႈပဵၼ်ၼႃႇ ၼိုင်ႈ ႁဝ်းႁဵတ်းဝႆႉဢွၼ်တၢင်း ႁဝ်းႁႂ်ႈမေႃဝႆႉဢွၼ်တၢင်း ႁဵတ်းႁႂ်ႈတႄႉတႄႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈမေႃတႄႉတႄႉ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်ယဝ်ႉ ႁဵတ်းလႆႈယဝ်ႉ မီးဝႆႉယဝ်ႉ သၢႆငၢၼ်းၼႃႇ ဝၼ်းၼိုင်ႈမႃးၼႆႉ လၢႆးလႆႈၵေႃႈလီ ၸၼ်ႉၵေႃႈလီ นะอำพึงอำนั้นเนี่ยมันได้เป็นของเฮาอ่ะกอบนั้นแลเมื่อไหนเอามาฝากตอนนะกูก็กูเจ้ากูปานะช่วยกันแชร์ขอบคุณทุกๆท่านนะครับใช้เวลาสักประมาณ10นาทีวันนี้อย่างรวดเร็วนะครับนะแต่ไปไลฟ์ช่อง In Love Thai Channel ภาษาไทยใหญ่ก็มีคนดูประมาณ600กว่าท่านก็คือเป็นการสร้างตัวตนเนาะเป็นการ แบ่งปันแนวคิด ในการหลอมรวมใจเพราะฉะนั้นเราอยากจะมีตัวตนในทางโซเชียลเราอยากจะเป็นผู้เสียสละนะเราก็ต้องฝึกนะฝึกทำนี่แหละครับการที่เราคิดแต่เราไม่ทำนะความสำเร็จก็จะไม่เกิดขึ้นกับเรานั่นเองนะครับนะอย่ารอคอยอย่างเดียวเพราะนาฬิกาทุกชั่วโมง นาทีมันไม่เคยรอใครนะวันนี้เราอยากสำเร็จก็จงลงมือทำคิดแล้วทำทำบ่อยๆทำซ้ำๆทำซ้ำๆทำบ่อยๆพูดบ่อยๆเจอบ่อยๆนะไม่ว่าจะเจอดีก็ดีเจอไม่ดีก็ทำให้เป็นดีเดี๋ยววันหนึ่งเราก็จะเป็นคนที่ดีแม้จะตกอยู่ตรงไหนสุดท้ายถ้าตกอยู่ที่zhulian อดทนอดกั้นรอคอยนิดนึงแต่ต้องลงมือทำควบคู่วันหนึ่งเราก็จะสำเร็จเป็น RCD สวัสดีครับ